แทนที่คำบน Excel ทำยังไงวันนี้เรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมขอสอนเป็น สอง วิธีนะครับ ก็คือวิธีแรกจะเป็นวิธีการใช้สูตรนะครับ ก็ผมอยากที่จะแทนที่คำว่า Mister เป็นคำว่าคุณนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะใส่สูตรคำว่า substitute นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ใส่กดไปที่ตัวช่องที่เราต้องการแทนที่นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่คอมมาไป เข้าตรง parameter otext นะครับ ให้เราพิมพ์ตัวฟันหนูไปนะครับ แล้วก็คำที่เราต้องการที่จะแทนที่ ผมต้องการแทนที่เป็นคำว่า Mister นะครับ ก็คือใส่คำว่า Mister ไป แล้วก็ฟันหนูปิดไปนะครับ แล้วก็ใส่คอมมา จากนั้น new text ก็คือคำใหม่ที่เราต้องการแทนที่ไปนะครับ ก็ผมจะใช้คำว่าคุณนะครับ แล้วก็ใส่ฟันหนูไป แล้วก็คุณ ใส่คำว่าคุณไปนะครับ แล้วก็ปิดด้วยฟันหนูทีหนึ่ง จากนั้นก็ปิดวงเล็บนะครับ ทีนี้ผมอยากให้มันมี space นะครับ ผมก็ใส่คลิก space bar ตรงหลังคำว่าคุณนะครับ อ่าแล้วก็ลากลงมาได้เลย แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถแทนที่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีสูตร substitute นะครับ เราก็สามารถใช้การแทนที่แบบปกติได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอกรอบข้อมูลมาก่อน ทีนี้ผมอยากที่จะแทนที่ตัวคอลัมน์ D นะครับ ผมก็ลากคลุมข้อมูล จากนั้นกด Ctrl H นะครับ มันจะขึ้นคำว่าไฟล์แล้วก็ replace มา ตรงนี้เดี๋ยวผมลบไปก่อน อ่า ไฟล์ what ก็คือเราอยากที่จะหาคำว่าอะไรนะครับ ที่เราต้องการที่จะแทนที่ก็คือ Mister เอ็ม อาร์ นะครับ จากนั้นแทนที่ด้วยคำว่าอะไร แล้วก็ใส่คำว่าคุณไป แต่ว่าเดี๋ยวผมขอกด space bar ไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันมีช่องเว้นวรรคนะครับ แล้วก็ replace all ได้เลยนะครับ แค่นี้มันก็จะขึ้นตัวโอเคมา แล้วเราก็สามารถที่จะแทนที่ได้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ